ตอนนี้กราฟมีการสร้าง high ใหม่ไหม มันมี high ไหนสูงกว่า high นี้หรือยังคะ ถ้ายังไม่มี high ไหนสูงกว่า high นี้ แปลว่าปัจจุบันยังมองเป็นโครงสร้างในภาพของขาลงในภาพใหญ่ ๆ แต่ว่าตรงนี้ค่ะพี่สามารถที่จะ buy ได้เช่นกัน ถ้ามันลงมาแล้วมันดันไม่หลุด low นี้ งัด buy ขึ้นไปได้ค่ะพี่ มันอาจจะยืนโครงสร้างเป็นภาพขาขึ้นก็เป็นได้ ตอนที่มันลงมาติดหัวเนี่ยมันจะขึ้นได้เปล่า เพราะโอยังไม่เห็นโครงสร้างภาพขาขึ้นในภาพใหญ่ ภาพใหญ่ยังไม่ทำแบบนี้ให้โอเห็น โอเลยไม่รู้ว่ามันขึ้นได้ไหมคะ แต่ถ้ามันเด้งแล้วมันย่อเนี่ยแล้วมันไม่หลุดนะพี่ แล้วมันยืนโครงสร้างเบรกหัวตัวเองได้รอบหนึ่ง เราจะรู้ทันทีว่าแม่งเริ่มขึ้นแล้วกำลังยืนโครงสร้างภาพขาขึ้นในภาพชั่วโมงนั่นเอง ถ้ายืนโครงสร้างขึ้นได้แปลว่ามันมีโอกาสไม่หลุด low นี้แล้ว ถ้าภาพชั่วโมงนะ ย่อมาแล้วขึ้นต่อ break high นี้ได้ แปลว่าเริ่มยืนโครงสร้างภาพขาขึ้น มีโอกาสไม่กลับไปหลุด low สามพันสามร้อยสิบเอ็ด แล้ว เดี๋ยวลงมาในจุดที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่ต่ำแล้ว แล้วมันลดราคาให้เราแล้ว พอที่จะซื้อเราลุ้นขึ้นข้างบนได้ buy ค่ะพี่ แต่แค่ให้พี่ดูในภาพใหญ่ๆว่า อย่าลืมนะว่าภาพใหญ่ยังไม่ข้ามเลย สร้างภาพใหญ่ยังเป็นลงอยู่ การ buy ของพี่พี่จะเริ่มต้องระวัง ในกรณีที่มันลงเป็นภาพขาลงปึ๊บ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 ลงมาใช่ไหมตึ้งโดน demand เราพี่ต้องให้มันกลับเป็นเป็นภาพขาขึ้นแบบนี้ให้ได้ จะหาภาพกลับตัวจากการที่มันโดน demand กลับขึ้นไปให้ได้อะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันลงมาเป็นภาพของขาลงโดน demand เราแล้ว พี่ต้องให้มันยืนโครงสร้างขึ้นนั่นเอง ถ้าเรา buy มาแล้วตรงนี้แล้วมันขึ้นไม่ข้าม high เลยที่มันแบบลงมา อยู่ทำไมคะพี่เผ่นสิคะถูกไหม
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วมาเจอกับพี่โอ๋ในไลฟ์ จันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง